หนาวอีกแล้ว เดิน โอ้โห
โอ้ย
อากาศ เดี๋ยวคอยคนข้างหลังนะ
หายใจไม่ทัน เมื่อกี้เลยขึ้นสูง
เดินมาหงอยแงงหงอยแงง เจอ นี่ บ้านช่องที่อยู่ บ้านช่องที่อยู่ ที่อยู่ที่พักอาศัย
คนแก่อัลไซเมอร์อะดิ กลับบ้านไม่ถูกเพราะมันเหมือนกันหมด
นะ จะบอกเดิน แต่อันนี้ ยังจำไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเดินเองเนี่ยเข้าผิดเหมือนกันเนี่ย
เธอก็ต้องดูไงว่าของเรา7408
อันนี้ก็7ขึ้น73เหรอ บ้านมันลักษณะโซนเดียวกันหมด สีเดียวกันหมดเลย
ของเราจะผ่านออฟฟิศ
เป็นอิฐบล็อกฮะ
ของเราจะผ่านออฟฟิศ
ผ่านออฟฟิศอ๋อ เออ ใช่
มันไม่ใช่อิฐบล็อกอันนี้มันคืออิฐมอญ
ฮะ อิฐมอน อิฐบล็อกบ้านเราอิฐมอน
ก็ไม่ต้อง
ใช่ อิฐแดงอ่ะเขาเรียกอิฐ ทางบ้านเราก็เขาเรียกอะไร เหมือนอิฐประสานอะไรเงี้ย แต่เนื้อมันละเอียดกว่าไง เขาไม่ต้องมาทาสี ไม่ต้องมาฉาบ
ถ้าถูกต้องทาทุก6 ปีอ่ะ ถ้าทาสี
อายุของเขานี่สร้างมา อันนี้ไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีแล้ว เป็น โซนแอเรียของเขานี่ที่พักจอดถนน ริมหน้า
โอ้อันนี้หลายสิบปีแล้ว10-20 ปีแล้วพัดไป
ฮะ 30-40 ไม่ตก 40 ปี 50 ปีแล้วเหรอ ในอาคารอย่างเงี้ย เขาจะอยู่เป็นโซนบ้านพักนี่
อันนี้ใจแล้วเหรอได้ไทย
ใช่ค่ะ
ฮะ
เออ เนี่ย โอ้ มันก็หลังตึก
นี่ไงพามาทางลัด
เออ ไม่ไรแม่ถึงบอกทรายต้องมาให้เป็น
มันก็ออกมาทางนี้ ใช่ มันประหยัดไม่ต้องมาเสีย ค่ารถ เดินมาช้อปปิ้งได้เลยเนี่ย เงียบกริบแถวนี้
ไปทำงานกัน
ไม่ ไปทำงาน อยู่แบบ อย่างนี้ ธรรมชาติล้วนๆเลย
กระเป๋าไม่ปิดอะดิ
เปล่าไหน
ข้างหน้า
จะ โอ้นี่ขนาดอากาศเดือนเมษาแล้วเนี่ย ยังเย็น
เดือนมีนาพี่จะเข้าไปเมษา
มีนาเข้าเมษา
เพิ่งกลางเดือนพี่ ช่วงที่14เอง
ประเทศไทยนี่ร้อนตับแลบ
หลังจาก
มีพายุลมฝนลมร้อน ที่นี่หนาวอย่างเดียว ฟ้าครึ้มวันนี้ ฝนจะตกเอา ถึงแล้วนี่ถึงห้าง
ตอนนี้เราเดินอ้อมไปเนาะ
ใจแอน เข้ามาด้านหลังห้าง ก็จะเห็น โซนด้านหลังนี่
พอเขาเห็นเราใส่เสื้ออย่างนี้ก็คงโอ้โหอีนี่แม่งมาจากประเทศร้อนแน่เลย
ป้องกัน
เนี่ยแบงค์มาตัดผมเนี่ย 35 เหรียญ
ความอบอุ่น อ๋อ
เอาทรงอะไรให้ดูมันตัดไม่เป็นต้องตัดตามที่มันนะ
ก็ YouTube มือสมัครเล่นก็อย่างเงี้ยเดินสั่นหวั่นไหว ไปเรื่อยอาจจะภาพเวียนหัวหน่อย เลยพามัน ห้างอีกที่หนึ่งอันนี้ระดับ
บอกว่าเขา จะเป็นคนเทค
นะเป็นใจแอน
โอเวอร์ เป็นคนเป็นว่า
อันนี้ ใจแอนห้าง
แต่ไม่ไปติดต่อหลายที่
ใจแอนอันนี้ก็เป็น ด้านโซนด้านหน้าก็เป็นตึกอาคาร
ทำอะไรไม่ได้
ลานพักจอดรถเหมือนห้างบิ๊กซีโลตัสบ้านเราเนี่ย
ตามสัญญา
อุปกรณ์ซื้อ อาหารการกิน Starbucks Coffee ก็ มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกนี่ต้อง เขาเรียกว่าความคล่องตัว ต้องช่วยเหลือตัวเองอย่างที่พูดอะ ไม่งั้นก็การเป็นอยู่การอยู่ลำบาก อันนี้ก็เป็นชีวิตครั้งแรกเหมือนกันช่างอิฐก็ เดินทาง นะตามเข้ามาเนี่ย นี่ โซน stocking เขาเรียกว่า นี่กระทะฟืนเขาก็มีขายเนี่ย แพงนะเนี่ยฟืน นะทำเป็น ที่สำหรับ ขายเอาไว้สำหรับคนที่เขามีเตาผิงหน้าหนาว นะ ฟืนไม้นี่เขาก็ขายได้ แต่บ้านเรา ไม่ใช้ฟืนกันแล้วใช้แก๊ส เดี๋ยวเดิน ข้ามไป เขาเรียกอะไรนะ Best Way เขาบอกว่า ของขาย มันจะถูก เดี๋ยวข้ามถนนก่อน แต่ที่นี่การ นะขับรถขับลานี่เขาจะให้เกียรติคนเดินทางข้าม ถนนทางม้าลายเนี่ย
ใช่เกลียด
รถเขาจะจอดเขาจะไม่
มันเป็นกฎหมาย
กฎหมายเขาแรงถ้าหากว่าคน
ชนคนตรงทางม้าลายตายอย่างเดียว
ข้ามถนนเขาจะมี
ในร้านก๋วยเตี๋ยวที่ลูกมากินอะเฝอ75
เขามี stop เขาเรียกอะไรนะ stop นะเส้นเขต
stop sign ป้ายหยุดป้ายหยุด
stop สายป้ายหยุดของเขาเนี่ยเขาจะต้องหยุดให้คนข้ามก่อน
หยุด จะนิ่งหยุดนิ่งหยุดนิ่ง
เราไม่ ยิ่งรถไอ้นี่ด้วยนะรถอะไรนะรถส่งนักเรียนน่ะ
อ๋อไม่ได้เลยคุกอย่างเดียว
พอขึ้น stop ไอ้ป้าย stop ปั๊บเนี่ยรถสวนรถตามก็แล้วแต่ต้องหยุดหมดเลย
โดนปรับ แซงไม่ได้เลย
ระเบียบของเขา เขาวางระเบียบไว้เข้มงวด นี่
พอ
เบส
อะไรนะ
นี่เป็นที่ขาย ของ เนื้อหมู นี่เข้ามาในห้างแล้ว ดูซิว่าเรา อุปกรณ์การซื้อของโอ้ ไม่ได้เอารถเข็นมา ใช้รถเข็นป่ะ
เดี๋ยวหนูไปเอา
โอ้ลืมแล้วรถเข็นมา อากาศเย็น
รถเข็น
ไม่พอหรอก
ไม่คิดว่ามันมีข้างใน
เดี๋ยวรอทราย ก่อนขายของเยอะขอบคุณมากแค่นี้นะเดี๋ยวเขาจะไม่ให้ถ่าย